การจะทำความเข้าใจเรื่องภาษีอากรหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องศึกษากฎหมาย เพราะว่ากฎหมายเป็นเครื่องมือที่รัฐใช้ในการจัดเก็บภาษีอากรจากประชาชนค่ะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้ปวงชนชาวไทยมีหน้าที่จะต้องเสียภาษีตามที่กฎหมายบัญญัติ หากไม่มีกฎหมายบัญญัติ รัฐบาลก็จะเก็บภาษีจากประชาชนไม่ได้ ดังนั้นรัฐบาลก็เลยจะต้องมีการออกกฎหมายมาหลายฉบับด้วยกัน เพื่อที่จะเก็บภาษีจากประชาชน ฉบับที่เก่าแก่ที่สุดของกฎหมายภาษีอากรที่ยังคงใช้อยู่ก็คือประมวลรัษฎากร ประกาศใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่เจ็ด และก็ยังคงใช้กันมาอยู่จนถึงปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการออกกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติอีกหลากหลายฉบับ นี่ยังไม่นับรวมกฎหมายลำดับรองที่อยู่ในรูปของพระราชกฤษฎีกา หรือกฎกระทรวงต่างๆ ประกาศกระทรวงอะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นกฎหมายภาษีอากรมีกันเพียบเลยค่ะ ทำให้คนที่จะต้องศึกษาภาษีอากรก็อาจจะงง แต่เนื้อหาในวันนี้จะช่วยให้เราสามารถทำความเข้าใจกฎหมายภาษีอากรได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการก็คือเราจำเป็นจะต้องเข้าใจโครงสร้างของกฎหมายภาษีอากรก่อน กฎหมายภาษีอากรทุกประเภทจะมีโครงสร้างสำคัญ หก ส่วนเหมือนๆกัน ส่วนแรกเป็นโครงสร้างที่ว่าด้วยการกำหนดผู้มีหน้าที่เสียภาษี ส่วนที่สองจะเป็นการกำหนดฐานภาษีค่ะ ส่วนที่สามจะได้กล่าวถึงอัตราภาษีว่ากฎหมายนี้จะมีการกำหนดอัตราภาษีเท่าไหร่ ส่วนที่สี่จะเป็นการกำหนดวิธีการเสียภาษี ส่วนที่ห้าจะกล่าวถึงเรื่องของการยุติปัญหาภาษีอากรที่เกิดขึ้นตามกฎหมายฉบับนั้น และส่วนสุดท้ายจะเป็นบทลงโทษค่ะว่าถ้าเกิดผู้ฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษอย่างไร กฎหมายถ้าไม่มีบทลงโทษหรือ legal sanction ก็ไม่สามารถที่จะบังคับใช้ได้จริงแน่นอน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกฎหมายภาษีอากรฉบับไหนก็จะมีโครงสร้าง หก ส่วนนี้นะคะ การศึกษาเนี่ยถ้าเรายึดถือโครงสร้าง หก ส่วนนี้แล้วก็จะทำให้เราสามารถศึกษาและเข้าใจกฎหมายภาษีอากรประเภทนั้นได้ง่ายขึ้น รายละเอียดของแต่ละโครงสร้างเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูในเนื้อหาต่อไปกันค่ะ ส่วนแรกจะพูดถึงผู้เสียภาษีหรือ Tax Payer อย่างเช่นถ้าเราไปเปิดดูประมวลรัษฎากรในส่วนที่ว่าด้วยการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็จะมีการกำหนดชัดเจนค่ะว่าภาษีตัวนี้เรียกเก็บจากบุคคลธรรมดา และก็จะมีการบัญญัตินิยามเป็นเฉพาะเจาะจงว่าบุคคลธรรมดาหมายถึงอะไรบ้าง ความพิเศษของกฎหมายภาษีคือมักจะมีคำนิยามพิเศษเสมอค่ะ ถ้าเราดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บุคคลธรรมดาหมายถึงบุคคลที่มีชีวิตอยู่ เริ่มต้นสภาพบุคคลเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารก แต่พอมาถึงในมิติของการจัดเก็บภาษี ประมวลรัษฎากรจะมีการบัญญัตินิยามของบุคคลธรรมดาให้มีความพิเศษ ให้มันกินความกว้างกว่าเพียงแค่บุคคลธรรมดาตามประมวลกฎหมายแพ่งค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ตัวประมวลรัษฎากรสามารถที่จะจัดเก็บภาษีได้อย่างครอบคลุมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดเราไปดูพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็จะมีการกำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าบุคคลที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีคือบุคคลที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ หรือบุคคลที่ใช้ประโยชน์จากที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โครงสร้างส่วนที่สองของกฎหมายภาษีอากรคือการกำหนดฐานภาษี ฐานภาษีคือมูลเหตุที่ทำให้บุคคลคนนั้นจะต้องเสียภาษีอากร ดังนั้นกฎหมายก็จะต้องกำหนดค่ะว่า ภาษีตัวเนี้ยเป็นภาษีที่เก็บจากฐานอะไร ประเทศไทยเรามีการจัดเก็บภาษีจากหลายฐานด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่ฐานเงินได้หรือ income base หรือฐานการบริโภคหรือ consumption base เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีสรรพสามิต หรือการจัดเก็บภาษีจากฐานความมั่งคั่ง โดยดูจากทรัพย์สินที่ถือครอง จำพวกที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง หรือรถยนต์เป็นต้น สูตรการคำนวณภาษีที่ทุกคนจะต้องจำให้ได้นะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ภาษีเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่ สูตรง่ายๆคือให้เราหาก่อนค่ะว่าฐานภาษีของเรามีเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เอาอัตราภาษีคูณเข้าไป ผลลัพธ์ที่ได้คือภาษีที่ต้องชำระค่ะ ใช้สูตรนี้กับภาษีอากรทุกตัวเลยนะคะ แต่ความยากก็คือเราต้องมาศึกษาก่อนว่า แล้วฐานภาษีที่ว่าเนี่ยหมายถึงอะไร อย่างเช่น ถ้าเราเปิดดูตัวภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็จะพบว่าเป็นภาษีที่จัดเก็บจากฐานภาษีคือเงินได้สุทธิของบุคคลธรรมดาค่ะ ต่อไปกฎหมายก็จะกำหนดถึงอัตราภาษี อัตราภาษีในประเทศไทยปัจจุบันที่ยังคงมีการใช้อยู่ หลักๆจะมีสองแบบคืออัตราภาษีแบบคงที่ และอัตราภาษีแบบก้าวหน้าค่ะ อัตราภาษีคงที่หรือ flat rate ดูจากภาพนี้แล้ว น่าจะเป็นอัตราภาษีตามข้อกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายคะ คำตอบคืออัตราภาษีแบบกอไก่ค่ะ ที่เป็นอัตราแบบคงที่ สังเกตว่าไม่ว่าฐานภาษีคือรายได้จะขยับสูงแค่ไหนอัตราภาษีจะคงที่เท่าเดิม ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็นอัตราแบบ flat rate ส่วนอัตราภาษีแบบก้าวหน้าจะเป็นไปตามอัตราภาษีข้อขอไข่ค่ะ ที่ฐานภาษีเพิ่มขึ้น อัตราภาษีก็จะขยับสูงขึ้นไปด้วย ในภาษาอังกฤษเราเรียกอัตราภาษีแบบก้าวหน้าว่า progressive rate ปัจจุบันนี้กฎหมายภาษีอากรบ้านเราหลายๆตัวก็ใช้อัตราแบบก้าวหน้านะคะ เช่นการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือว่าการคำนวณภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็จะมีอัตราภาษีแบบก้าวหน้า ข้อดีของอัตราภาษีแบบก้าวหน้า จะเป็นการจัดเก็บภาษีตามหลักความสามารถของบุคคลค่ะ ถ้าเรามีฐานภาษีสูง เราก็จะต้องเสียภาษีที่สูงมากกว่าคนอื่นๆที่มีฐานภาษีต่ำกว่าเราค่ะ ส่วนอัตราภาษีในข้อคอควาย จะเป็นอัตราภาษีที่เก็บอัตราสูงเมื่อฐานภาษีต่ำ แต่พอฐานภาษียิ่งสูงขึ้น อัตราภาษีจะต่ำลงสวนทางกัน อันนี้เป็นอัตราแบบถดถอย หรืออัตราภาษีแบบถอยหลัง หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า regressive rate ค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยไม่ได้มีภาษีตัวไหนที่ใช้ระบบการจัดเก็บแบบอัตราถดถอยอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นการจัดเก็บภาษีที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ไม่คุ้มกับการจัดเก็บภาษีนั่นเอง จากตารางตรงนี้เป็นตัวอย่างของการจัดเก็บภาษีด้วยอัตราแบบก้าวหน้าค่ะ สังเกตว่าอัตราภาษีก้าวหน้าจะเป็นการแบ่งฐานภาษีเป็นขั้นบันได ถ้าเกิดฐานภาษียังอยู่ในขั้นแรกๆ อัตราภาษีก็จะถูก และเมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานภาษีเริ่มขยับสูงขึ้น อัตราภาษีก็จะขยับสูงขึ้นตามไปด้วย ข้อดีของการจัดเก็บภาษีด้วยอัตราก้าวหน้า ก็จะเป็นการจัดเก็บที่มีความเสมอภาค และเป็นการจัดเก็บไปตามความสามารถของบุคคลค่ะ ดังนั้นบุคคลทุกคนจะถูกเก็บภาษีเท่ากัน ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเงินได้สุทธิตั้งแต่ศูนย์บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทุกคนก็จะได้รับยกเว้นภาษีเท่ากัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินได้ของเราเริ่มขยับขึ้นมาในบันไดขั้นที่สอง คือเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ไม่เกิน สามแสน บาท บุคคลคนนั้นก็จะถูกเก็บภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกัน และถ้าเกิดรายได้เงินได้สุทธิยังขยับขึ้นไปอีก ก็จะถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้นสูงขึ้นค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ สมมุติว่าในหนึ่งมีเงินได้สุทธิ ซึ่งก็หมายถึงเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายและหักค่าลดหย่อนทุกอย่างแล้ว เงินได้สุทธิตรงนี้เป็นฐานภาษีแล้วนะคะ เราเตรียมพร้อมที่จะคำนวณภาษีแล้ว ปรากฏว่าในหนึ่งมีเงินได้สุทธิอยู่ที่ สี่แสน บาท ถามว่าในหนึ่งจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตราเท่าไหร่ ประมวลรัษฎากรกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยอัตราก้าวหน้าตามตารางนี้ค่ะ เราลองมาดูวิธีการคำนวณกันนะคะว่าแล้วแบบนี้ในหนึ่งจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตราเท่าไหร่แล้วรวมแล้วเป็นจำนวนกี่บาท วิธีการคือเราจะต้องแบ่งเงินได้สุทธิแล้วก็เติมในทุกๆขั้นบันไดให้เต็มก่อนค่ะ เริ่มตั้งแต่ขั้นแรกเลยค่ะ ศูนย์จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เสียภาษี ศูนย์ บาทค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่กฎหมายยังใจดียกเว้นภาษีให้อยู่ แต่ว่าในหนึ่งเขายังมีเงินได้สุทธิสูงกว่านั้น เราก็จะต้องขยับไปคำนวณในขั้นที่สองค่ะ ว่าถ้างั้นเงินได้ในขั้นที่สองก็คือช่วงที่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาแต่ไม่เกิน สามแสน บาท ตรงนี้ต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเมื่อเราคำนวณออกมาแล้วเราจะพบว่าในช่วงขั้นบันไดที่สองนี้จะคิดเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เมื่อคูณกับอัตราภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ให้ผลลัพธ์เท่ากับเงินภาษีที่ต้องจ่าย เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ ในหนึ่งยังมีเงินได้สุทธิสูงกว่านั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเขามีเงินได้สุทธิตั้ง สี่แสน บาทเนี่ย ดังนั้น เงินได้สุทธิของในหนึ่งก็จะถูกส่วนที่เกิน สามแสน บาทขึ้นมา ก็จะถูกคำนวณภาษีในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนที่เกิน สามแสน จนถึง สี่แสน เนี่ยคิดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท เมื่อคูณกับอัตราภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับภาษีที่ต้องชำระ หนึ่งหมื่น บาท เท่ากับว่าในหนึ่งมีหน้าที่จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคำนวณแล้วเราก็จะต้องเอาผลรวมของภาษีที่เราคำนวณได้ในสองขั้นนี้เนี่ยมารวมกันนะคะ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับเงินภาษีที่ต้องจ่ายทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ อย่าลืมคำนวณในทุกๆขั้นบันไดและต้องเริ่มคำนวณตั้งแต่บันไดขั้นแรก แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุดหรือว่าหมดฐานภาษีค่ะ โครงสร้างภาษีถัดไปจะได้กล่าวถึงวิธีการเสียภาษีนะคะ กฎหมายภาษีของประเทศไทยจะมีการ กำหนดการเสียภาษีเอาไว้อยู่ สาม วิธีการสำคัญด้วยกัน วิธีการแรกคือการกำหนดให้ผู้มีเงินได้ หรือผู้มีหน้าที่เสียภาษีเนี่ยจะต้องประเมินตนเองหรือที่เรียกว่า self assessment วิธีการเสียภาษีแบบที่สองคือการให้ผู้จ่ายเงินหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ และวิธีที่สามคือการเสียภาษีโดยให้เจ้าหน้าที่ หรือเจ้าพนักงานของรัฐเป็นคนประเมินภาษีแล้วก็ประชาชนเอาเงินมาจ่ายค่ะ การที่เงินภาษีจะออกจากกระเป๋าประชาชนไปถึงมือของเจ้าหน้าที่รัฐ มีวิธีการเสียภาษีสามรูปแบบนี้ดังนั้น เราเป็นผู้เสียภาษีเราจะต้องศึกษาว่า ภาษีที่เรากำลังจะเสียเนี่ย เสียภาษีด้วยวิธีการไหน ถ้าเกิดเป็นภาษีที่ต้องเสียด้วยวิธีการประเมินตนเองก็แปลว่า ผู้มีเงินได้หรือผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะต้องทำการเก็บข้อมูลว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ และทำการประเมินตนเองว่าตัวเองมีภาษีต้องจ่ายกี่บาท หลังจากนั้นจะต้องทำการกรอกแบบฟอร์มหรือที่เราเรียกว่าแบบแสดงรายการเสียภาษี แล้วก็ไปยื่นให้กับ เจ้าพนักงานแล้วก็ชำระภาษีให้เสร็จสิ้นค่ะ ข้อมูลณปัจจุบันพบว่าภาษีอากรส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะจัดเก็บด้วยวิธีการ self assessment หรือให้ผู้มีเงินได้ประเมินตนเองค่ะ เพราะวิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ประหยัดต้นทุนในการจัดเก็บภาษีมากที่สุด ไม่ต้องจ้างเจ้าหน้าที่จำนวนมากเพื่อมาคำนวณภาษีให้กับประชาชน และตัวผู้มีเงินได้เองนั่นแหละ คือคนที่รู้ดีที่สุดว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นให้ประเมินตนเองนี่แหละดีแล้ว แต่ว่าการจัดเก็บภาษีด้วยวิธีการประเมินตนเองเนี่ย ประชาชนต้องมีองค์ความรู้ที่เพียงพอจึงจะสามารถคำนวณแล้วก็เสียภาษีได้อย่างถูกต้อง หากเราเสียภาษีไม่ถูกต้อง เราก็จะต้องได้รับผลลัพธ์โดยการโดนเรียกเก็บเงินเพิ่มหรือเบี้ยปรับ เผลอๆก็จะมีโทษอาญาเป็นโทษปรับมาด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เราลองมาดูตัวอย่างการเสียภาษีในรูปแบบการประเมินตนเองดูนะคะ จะปรากฏให้เห็นชัดเจน เช่นในภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นการจัดเก็บภาษีโดยการให้ประเมินตนเองค่ะ ดังนั้นจากตัวอย่างในสองทำงานประจำแผนกบัญชี ในสองมีเงินเดือนได้รับเงินเดือนทุกเดือนเลย แบบนี้ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเมื่อไหร่นะคะ ตามกฎหมายกำหนดว่าถ้าเรามีเงินได้เกิดขึ้นในปีไหนให้เราชำระภาษีให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมของปีหน้า ดังนั้นถ้าเกิดอันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วในสองมีรายได้ตั้งแต่มกราจนถึงธันวาคมของปี หกสี่ ในสองก็มีหน้าที่จะต้องยื่นแบบชำระภาษีให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตรงนี้เราเรียกง่ายๆว่าเป็นเทศกาลเสียภาษี แบบฟอร์มที่ใช้ในการยื่นเสียภาษีในสองก็ต้องเลือกว่าจะมีแบบฟอร์มสองแบบคือ ภงดเก้าหนึ่ง และภงดเก้าศูนย์ กรณีมีเงินเดือนอย่างเดียวก็จะต้องใช้แบบฟอร์มที่ชื่อว่า ภงดเก้าหนึ่ง ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเงินเดือนแล้วก็มีเงินได้อื่นๆหลากหลายประเภท แบบนี้ให้เลือกใช้ ภงดเก้าศูนย์ นะคะ นี่คือตัวอย่างของการยื่นแบบแบบประเมินตนเอง สิ่งที่ในสองจะต้องมีคือจะต้องมีความรู้ว่าจะต้องยื่นเมื่อไหร่ ต้องคำนวณอย่างไร มีอะไรบ้างที่สามารถเอามาหักค่าใช้จ่ายได้ มีอะไรบ้างที่เอามาลดหย่อนเพื่อให้ตัวเองเสียภาษีน้อยลงค่ะ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดในสามถูกรางวัลที่หนึ่งจากการส่ง เอ่อ รหัสใต้ฝาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสด หนึ่งล้านบาท รายได้จากการได้รับเงินรางวัลนี้ต้องเสียภาษีหรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีกฎหมายยกเว้นให้นะ ดังนั้นเงินได้ หนึ่งล้านบาทที่ได้จากการได้รับรางวัลเป็นคนโชคดีก็จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยนะคะ แต่ก็จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าตอนที่นายสามไปรับรางวัล นายสามจะถูกหักณที่จ่ายเอาไว้ค่ะ เนื่องจากกฎหมายกำหนดให้ผู้จ่ายเงินจะต้องทำการหักภาษีณที่จ่ายก่อนจะมีจ่ายก่อนจะมีการจ่ายเงินรางวัลในอัตรา ห้าเปอร์เซ็ ซ็นต์ เวลาที่นายสามไปรับเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท ก็จะถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ ห้าหมื่น นายสามก็จะได้เงินสดมา เก้าแสนห้าหมื่น นะคะ แล้วก็จะ ถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ในจำนวน ห้าหมื่น บาท ทีนี้การถูกหักภาษีณที่จ่ายตรงนี้ยังไม่ได้ทำให้ภาระในการเสียภาษีสิ้นสุดลงนะคะ นายสามยังคงจะต้องยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีตามปกตินี่แหละ ตรงนี้คนเข้าใจผิดเยอะเลย เพราะว่าส่วนใหญ่คนเข้าใจว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าฉันถูกหักภาษีณที่จ่ายไปแล้ว ก็เท่ากับว่าสิ้นปีไม่ต้องชำระภาษีแล้วใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดการถูกหักภาษีณที่จ่ายนั้นเป็นลักษณะของการที่รัฐบาลเพียงแค่เก็บภาษีล่วงหน้า ก็แปลว่าตอนสิ้นปี ผู้มีเงินได้ก็ยังคงมีหน้าที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการชำระภาษีตามปกติค่ะ อย่างไรก็ดี เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปว่ามันจะมีภาษีหักณที่จ่ายบางประเภท ที่หักภาษีณที่จ่ายแล้ว ผู้มีเงินได้สามารถเลือกให้เป็นภาษีสุดท้าย คือตอนสิ้นปีไม่ต้องไปยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเพิ่มเติมแล้ว แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นภาษีหักณที่จ่ายที่สามารถใช้สิทธิ์เป็นภาษีสุดท้ายหรือ Final Tax ได้ ตรงนี้ก็ทำให้ผู้มีเงินได้อย่างพวกเราที่ต้องยื่นเสียภาษีสับสนเหมือนกันนะคะ เพราะมันจะมีทั้งภาษีหักณที่จ่ายที่หักไว้เป็นภาษีล่วงหน้า และก็มีภาษีหักณที่จ่ายที่สามารถที่จะ เลือกให้เป็นภาษีสุดท้ายได้เช่นกันค่ะ ส่วนการเสียภาษีโดยการให้เจ้าหน้าที่เป็นคนประเมิน หมายถึงการที่พนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องทำการประเมินภาษีก่อนว่าประชาชนแต่ละคนจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็จะมีการส่งแบบประเมินไปให้กับประชาชน ประชาชนได้รับแบบประเมินแล้วค่อยเอาเงินภาษีมาจ่ายให้กับรัฐ เราก็จะเห็นรูปแบบของภาษีในลักษณะนี้อยู่ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่กฎหมายกำหนดหน้าที่ให้เจ้าพนักงานทำการประเมินภาษีให้เรียบร้อยเสียก่อน หลังจากนั้นให้ประชาชนเอาเงินมาชำระค่ะ ถ้าเกิดประชาชนไม่เห็นด้วยก็สามารถโต้แย้งการประเมินของเจ้าหน้าที่รัฐได้เช่นกันนะคะ หากเกิดความขัดแย้งกันระหว่างผู้ต้องเสียภาษีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปัญหาเหล่านี้จะต้องยุติลงเป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดค่ะ โดยทั่วไปแล้วกฎหมายจะกำหนดให้บุคคลที่ไม่เห็นด้วยกับการประเมินภาษีหรือการเสียภาษีสามารถที่จะอุทธรณ์คำสั่งของเจ้าหน้าที่รัฐได้ และหลังจากนั้นก็จะอนุญาตให้มีการฟ้องคดีต่อศาลได้ค่ะ ข้อพิพาทเกี่ยวกับภาษีอากรทั้งหลายเวลาจะไปฟ้องคดีจะต้องฟ้องที่ศาลภาษีอากรกลางนะคะ ศาลภาษีอากรกลางเป็นศาลชำนาญพิเศษที่อยู่ใต้ระบบศาลยุติธรรม เป็นศาลที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็รับพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับภาษีอากรโดยเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ การที่กฎหมายจะบังคับให้ประชาชนทำตามได้ก็ต้องมีการกำหนดโทษกันนะคะ กฎหมายภาษีอากรแต่ละฉบับก็จะมีการกำหนดถึงบทลงโทษว่าหากประชาชนผู้มีหน้าที่เสียภาษีไม่ปฏิบัติการชำระภาษีให้ถูกต้องก็จะมีโทษอย่างไรบ้าง หลักๆจะมีโทษสองส่วน คือโทษทางอาญาเป็นโทษปรับแล้วก็โทษจำคุก และโทษทางปกครองคือการปรับเป็นตัวเงิน การปรับเป็นตัวเงินในภาษากฎหมายจะเรียกว่าเบี้ยปรับ เบี้ยปรับเป็นการกำหนดให้ผู้มีเงินได้หรือผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเนี่ยจะต้องชำระเป็นค่าปรับ หนึ่ง เท่าหรือ สอง เท่าก็แล้วแต่กรณี นอกจากนี้จะมีการกำหนดให้ต้องเสียเงินเพิ่ม เงินเพิ่มเป็นลักษณะของดอกเบี้ยค่ะ เพื่อเร่งรัดให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีรีบเอาเงินภาษีไปชำระ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับกฎหมายภาษีอากรคือการให้อำนาจเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถยึดหรืออายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้เสียภาษีอากรได้โดยที่ไม่ต้องฟ้องคดีต่อศาลค่ะ เราเคยสงสัยไหมคะว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีแล้วเราไม่ยอมไปชำระภาษีเราจะโดนอะไรบ้าง นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราจะโดนนอกจากโทษอาญาที่เป็นโทษปรับและโทษจำคุกแล้วก็โทษทางปกครองที่เป็นการบังคับให้ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้ว ถ้าเกิดถึงเวลาเราไม่ยอมจ่ายจริงๆ หน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีก็มีอำนาจที่จะทำการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้ต้องเสียภาษี แล้วก็เอาไปขายทอดตลาดโดยที่ไม่ต้องฟ้องคดีต่อศาล ตรงที่ไม่ต้องฟ้องคดีต่อศาลนี่แหละค่ะ ทำให้ขั้นตอนการยึดและอายัดและขายทอดตลาดเกิดขึ้นได้เร็วมาก บางครั้งอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ สี่ เดือนถึง หก เดือนก็สามารถที่จะยึดทรัพย์สินออกไปขายทอดตลาดได้แล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะต้องระมัดระวังค่ะ และ หก ประการที่กล่าวมานี้เป็นโครงสร้างสำคัญของกฎหมายภาษีอากรที่ไม่ว่าเราจะไปอ่านกฎหมายฉบับไหนก็จะเจอโครงสร้างแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเวลาจะอ่านกฎหมายให้เข้าใจง่ายๆ ลองมองหาโครงสร้างสำคัญเหล่านี้นะคะ จะทำให้เราสามารถเข้าใจกฎหมายภาษีอากรได้มากขึ้นค่ะ